สวัสดีครับผม วันนี้เรามาพบกับตัว New Ranger นะครับ รุ่น Open Cab นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น Open Cab 2.2L XL Plus Sport นะครับ รุ่นเกียร์ธรรมดานะครับผม เกียร์ธรรมดา 6 สปีดเลยนะครับ ตัวนี้เรามาพบกับตัวนี้จะเป็นในเจ้าของ XL Plus Sport นะครับผมจะเป็นตัวสีแดงนะครับ ในส่วนของตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ที่เรามาเรียบชมมาอยู่เนี่ยครับผมจะเป็นในเรื่องของรถเดิมจากโรงงานนะครับ สำหรับโปรโมชั่นก็ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 9,999 บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถผ่อนยาวสุดได้ 84 เดือนนะครับผม ตัวนี้ออปชั่นมาค่อนข้างเยอะแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนนะครับ ครับผมตัวนี้ภายในนะครับผมจะเป็นเบาะสีดำนะครับผม มีระบบในเรื่องของพวงมาลัยนะครับผมแบบไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะครับผมหน้าจอขนาดใหญ่ไซส์ 8 นิ้วเลยนะครับผม มีช่องต่อ USB นะครับผมช่องต่อกล้องนะครับเบาะคนขับนะครับผมเป็นในเรื่องของเบาะผ้าไฮเกรดกำมะหยี่นะครับนี่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เบาะแคปนะครับส่วนเบาะแคปเราจะเป็นเบาะแคปแบบมีพนักพิงเลยนะครับผม สนใจสามารถติดต่อ